สวัสดีค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือบริเวณบ้านสวนทรงรักนะคะ ตอนนี้ก็พากันออกมาข้างนอกค่ะมาดูเพราะ ฝนตกน้ำล้นนี่ค่ะ ทุกปีก็อย่างนี้แหละค่ะตื่นเต้น นี่ค่ะคุณสามีแกอยากออกมาดู นี่ค่ะ เยอะมาก วานามูบองชู
Non, mon bel amour.
สวัสดีครับ ตื่นเต้นไหมคะน้ำ
Oh là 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 là, mon Dieu.
You explain to your friend your your friend see in Belgium ดาริงพูด
Mais voilà, c'est la mousson, la saison des pluies, la pluie, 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 beaucoup, beaucoup, beaucoup. Et l'eau vient de là, elle passe en dessous de la route, et elle aboutit ici où les Thaïs ont mis des filets, filets, pour attraper les poissons. Poissons.
Petit อ่า petit poisson
Poissons. Et il y en a des centaines de milliers. สวัสดีครับคุณเทียน
อ่าฮะ คุณเชียน
เทียนมาเลย
and and uh
ปลาปลาปลา
and in Belgium don't have like that พูด
Non, ปลาไม่มี Belgique, on n'a pas ça.
อ่า ฮะ อ่า
Oh,
แล้วก็คุณเชียนมาแล้วนี่ค่ะ
oh mais
ฮีโร่ของเราสวัสดีครับนี่แหละสุดหล่อของเราประจำบ้านสวนเนี่ยค่ะช่วยเหลือทุกสิ่งอย่าง นี่ค่ะ ว้าวไหนลองตักปลาให้ดูหน่อยซิมีไหม
Technique คุณเทียน
นี่ค่ะคุณเชียนลงไปแล้วค่ะตักปลาให้ดูหน่อย ลง YouTube นี่แหละแล้วอยู่แบบพอเพียงบ้าน บ้านนอกเราเนาะต่างจังหวัดเราอยู่แบบ
เราอยู่แบบร่ำรวย
ธรรมชาติ ร่ำรวยมั่งคั่งสิพระเจ้าอวยพรเรา พระเจ้าอวยพรให้เราเราเราไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยอ่ะ น้ำก็เต็มล้นข้าวก็งามเห็นไหมคะ ปลาเออเออในตำราไทยเราก็คืออุดมสมบูรณ์ในน้ำเออในปลาเออในอะไรนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่แหละพระเจ้าให้เรามีแบบนี้จริงๆ ตักมาเลยเนี่ยพี่จะซื้อเนี่ยของคุณได้มีอะไรยังไงบ้าง
พี่เลี้ยงไม่ถูกหรอก
เอาไปหมกกินบ้าง
ของพี่เลี้ยงถูกอยู่บ้างละ
แล้วมีเยอะไหม
โอ้โหมีแต่ปลาขาว
มีปลาอะไรที่ติด
ปลาหมอปลาขาว
อ๋อเหรอ ปลาตะเพียนอ่ะนะ
เฮ้ย
แล้วปลานั้นติดไหมอ่ะ
สองตัว
อ๋อเหรอว้าวขอบคุณพระเจ้า ที่เขาไม่หลงมา ว้าวนี่ค่ะ นี่ค่ะบ้านเราจะอุดมสมบูรณ์แบบนี้แหละค่ะ เรานี่แหละคืออาหารชั้นเลิศของต่างจังหวัดบ้านเราเพราะว่าดาริ่งถือถุงให้หน่อยเพราะว่าแคลเซียมค่ะนี่แหละดีสุดๆไหนไปดูทางโน้นสิคะคุณเชียน
Are you
โอ้ยไม่หยุดไม่หย่อนเลยสวัสดีค่ะ
แล้วที่ครับได้ไหม
ระวังไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะคุยกันหน่อยสิอย่าเพิ่งไปไหนจะรีบไปไหนวัวมันไม่ตายหรอก ว้าวดู ตรงนี้ เอาตรงนี้มันไม่ไหลเหรอคุณเชียน คุณเชียนมายกดูซิตรงนี้มีไหม นี่ค่ะน้ำค่ะ ว้าวดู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  นี่ค่ะดูโนเอลโนเอลดูน้ำมันไหล น้ำมันกระบุยจอนะ อันนี้เอาเรื่องน้ำอะไรนะน้ำมันวนวนวนแล้วมันก็เข้าโอ้โหนี่เลยอันตรายนะเด็กๆห้ามมาเล่นนะ ว้าวนี่ค่ะน้ำเต็มล้นจริงๆอุดมสมบูรณ์พระเจ้าอวยพร ข้าวคุณเชียนนาคุณเชียนจะงอกงามแล้วฝนก็จะหยุดแล้วในนามพระเยซู ข้าวเราก็จะเต็มล้นทุกปีมันจะต้องได้แบบนี้แหละ เขาเรียกว่าพอเพียง ไม่ได้ไม่ใช่น้ำท่วมแต่น้ำล้น ล้นที่เราพอเพียงจริงๆเลย ว้าว ไหนดูสิ อู้ ว้าวว้าวว้าว นี่แหละธรรมชาติจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ ท่านใดไม่เคยอยู่บ้านนอกไม่เคยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยรีบมาเลยค่ะ สุขใดเล่าจะเท่ากับอยู่กับธรรมชาติเนี่ย สุขใดเล่าที่จะอยู่เท่ากับอยู่กับธรรมชาติ แล้วอยู่แบบพอเพียงแล้วเราอยู่แบบไม่มีเคมีเราอยู่แบบโอ้ยสันติสุขจริงๆค่ะนี่ คุณสามีรักเมืองไทยไหมคะ
รักมากมากครับ
รักประเทศไทยไหมคะ
รักมากมาก
รักคนไทยไหมคะ
รักคุณครับ
รักคนไทยด้วย
ด้วย
รักคนไทยรักเพื่อนบ้านรักทุกคน เหมือนรักตนเองนี่แหละในพระเจ้าของเรา
นี่ว่าอาจารย์เก่ง
รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองว้าวนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูปลานะคะ เดี๋ยวให้น้องตักก่อน อู้อุ้ยลูกปลาหมอเพียบเลยปลาหมอบ้าน ปลาหมอบ้าน อุ้ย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 
เหนียวสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน ว้าวว้าวว้าว เราอยู่กับธรรมชาติเราต้องลุยแบบนี้แหละสนุก
โอ้ยเชอรี่
โอ้ยมีหอยด้วย
มีหอย
อู้ดูสิคะ มาแบบธรรมชาติจริงๆว้าวว้าวว้าว
มีมดด้วย
อันนี้จองแล้วนะเนี่ย
เอาไปทำอะไรครับ
เอาพี่เนียงก็อยากเอาไปหมกเนาะอยากให้ยายหมกให้กิน
อ๋อมก
หมดแดง
เอาไปปล่อยคืน
เต้เอามาหมกกิน
หมดแดง
อ๋อนึกว่าปล่อยคืน
ไม่ปล่อยหรอกมันธรรมชาติเราก็กินธรรมชาติสิ
เชียน
อโยยสมอย
เยอะไหมหอยอ่ะผม เอา
เรามันเอาหอย
อาป้องจะเอาไปทำอะไร
ต้ม
เออทำน้ำจิ้มแซ่บเนาะ
เออลวกจิ้มอะไรต้ม
ว้าวสุดยอด สุดยอด แล้วยังไงเมื่อวานไม่ไปใส่ไอ้นั่นในพี่เนียง
ก็เห็นพี่เหลียงขับรถไปผมก็นึกว่าพี่เหลียงออกไปข้างนอก
อ๋อพี่เนียงออกไปแบบเดียว
เขาไม่เห็นกลับตอนกลับด้วยว่าเดี๋ยวใส่ใส่ยัง
ยัง
เดี๋ยวไม่เข้าไปใส่เลยเนี่ย
โอโอเคโอเค ว้าว
น้ำเยอะมากเลย
ได้หอย
เดินนับเลย
ดีมาก ดีมากเลยดูสิโอ้ยสวยจริงๆเลยชอบ ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้กลับมาอยู่บ้านเราจริงๆว้าวคุณเชียนตรงนี้ยังไม่ได้อู้นี่ก็คุณเชียนนี่ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน นี่ติดเหมือนกันโอ้ยธรรมชาติจริงๆแล้วในตรูเลยนะ
เออพอแต่เตรียมดิ
อ๋อในตรูก็มีว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดหมดแดง ดูสุดยอดเลยอะเนี่ย โอ้ยชอบ ชอบคุณสามีถ่ายให้หน่อยสิให้คุณภรรยาตื่นเต้นหน่อยสิ ถ่ายถ่าย
ตายใจ
<laughs> เย้ชอบมากเลยไปที่คุณเชียนไปที่คุณเชียน นี่ค่ะ ว้าวเดี๋ยวจะลงด้วยจะลงด้วย คุณสามีมา มาเร็ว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 
อู้
โอ้โอ้
อ้ยเยยเยย
คุณเชียน
<laughs>
มองกล้องเย้
เย้
มีความสุขเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะตักตัก
เอาไปรอแป๊บหนึ่งนะ
ปลาตักปลาไอ้โยย อู้ คุณเชียนมันกระโดดคุณเชียนมันกระโดด มานามูมาอันตอนนี้ส่งส่งส่ง อุ้ย กรูปลา
ปลาสองเครือบ
เย้
เย
นี่ไง
้
เห็นไหมคะเย้สุดยอดสุดยอด โอ้ยใครเล่าจะได้มาเล่นแบบนี้กับเรานี่เฮ้ย
ฮะ
นี่ชอบมากเลยนะคุณเชียนนี่นี่มันติดอยู่ตรงนี้นู่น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 
นู่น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 
ใช่ ว้าว นี่ถ้าเด็กนะคุณเชียนรู้ไหมนี่พี่สวิมเลยแล้ว คุณสามีเป็นเป็นคุณภรรยาเล็กๆถ้าฝนตกนะ I don't stay home นี่ I come here and swim everywhere <laughs>
อะไร swim
แล้ว ตรูติดไหม
นี่ผมจะเตรียม
ที่บ้านพี่มีตรูนะเอามาใส่ไหม
ว่ายน้ำ
นี่นะตู้ยังไง
เออ ตรูเขียว
อ๋อหนูตียังเตรียมเช่าเตาทุก
แบบนี้แหละ อ๋อเหรอ
มันเตรียมหนูตีอย่างแบบนี่เลือก
นี่ฮีโร่เราเย่ คุณสามีให้คุณเชียนถ่ายให้ก่อนอย่าเพิ่งหยุด ถ่ายให้เราสองคน คุณเชียนไปหยิบกล้องสิถ่ายให้พี่กับคุณสามีไปที่น้ำ โมนามุมาที่นี่สองคนเรา ยืนตรงนี้
อยู่นี่
ใช่ใช่น้องโตมา
เอาเลยเอาเลยครับ
เออถ่ายเลยเย่เย่เย่
ตื่นเต้นไหมเฮ้
เห็นไหม
ย
ถ่ายให้เห็นหมดเลยนะเห็นขาด้วยเย่
เย้
น้องโต มาถ่ายด้วยกัน
เอาเลยครับ
โอเค สุดยอด bye bye ทุกคนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
บายบายทุกคนสวัสดี
สวัสดีครั
พระเจ้าอวยพรนะค
บ
จะไว้พรกัน
ะเย้ขอบคุณค่ะ สนุกมากเลย ว้าวว้าวว้าว ใครจะสนุกเท่าเราวะเนี่ย พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ อาเมนไหนดูสิ โอ้ได้หนึ่งก๊อป <laughs> ได้หนึ่งก๊อปแล้วอ่ะบอง
ไปหนึ่งกรอบอ่ะ เจอเตรานะ
โอเคมนามู คุณภรรยาออเดอร์นะเราเอาไปก๊อปแล้วให้ยายก๊อปให้ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อจุดทูเอ่อจุดไอ้นั่นจุดอะไรนะจุดไฟ ว้าวว้าวว้าวขอบคุณค่ะ